สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกับช่องสายแดกอีกแล้วจ้า วันนี้มากินตำกล้วยตานีกันพี่น้อง นี่ตำกล้วยตานีพี่น้อง เห็นไหม โอ้ น้ำปลาแดกพี่น้อง บ่ได้เจอกล้วยตานีนานเป็นปีพี่น้องเลย น้ำลายไหล กินกันเลย บ่เว้าหลายยายห่าง กินตอนเดิกนี่แหละ นะ <coughs> บ่ไอบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นว่าเป็นปอบเนาะ บ่มีผักเลยพี่น้อง กินแบบบ่มีผักยุ่มใส่ มีแต่มะเขือคืนพี่น้อง น้ำปลาแดก กินนานแล้วพี่น้อง ยังอยาก <coughs> I love you. แซ่บคักพี่น้อง ตำกล้วยตานีค่ะ กินแล้วบ่ไอบ่แม่นพี่น้อง ต้องไอ <coughs> บ่ได้เป็นโควิดเด้อจ้ะ น้องเอ๋ย เห็นปะ พี่น้องเอ๋ย ข้อยบ่ได้กินมาเป็น บ่แม่นเป็นปีแล้วบ่ ทั้งไอทั้งกินพี่น้อง พริกแห้ง นี่วันวาเลนไทน์พี่น้อง ผู้ใดได้ดอกไม้เนี่ย แต่แดกปีใดก็บ่ได้ดอก ดอกไม้พี่น้องเลย ซื้อเอาเอง อยากได้หยังก็ซื้อเอาเองจ้ะ น่ะ โอ้ น้ำปลาแดกพี่น้อง มันน้ำตาไหลเลย สะใจ เผ็ดเข้ามาพี่น้องน้ำตาก็ไหลเลย น้ำตาแตกตาแตน กินกับผักอันนี้เนาะ ผักหยังก่อน ใบนางเลิศ ใบชะพลูนะ บ่มี <coughs> พี่น้องเอ้ย กินกล้วยตานีต้องไอ ต้องจาม มันฝาดแล้วมันก็ขื่นพี่น้อง แต่มันก็เผ็ด กินแบบทรมานแต่แซ่บ ไปทั้งไห้ทั้งกิน น้ำตาไหล น้ำปลาแดก มักเวลากินส้มตำ ถ้ามีน้ำนี่โอเคเลย ตอนนี้สายแดกก็เว้าบ่รู้เรื่องแล้วค่ะพี่น้องจ้า ทั้งเผ็ด ทั้งฝาด โอเคพี่น้อง เดี๋ยวกินต่อ รบกวนพี่น้องจักหน่อย พี่น้องสิด่าเนาะ กินหยังตอนดึก โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ติดตามได้เลยจ้า สายแดกต้องแปลกใจ บ๊ายบาย